อืมจ้ะ
มีหยังในกับข้าวตอนเที่ยง
ตำบักถั่วตำบักหุ่งจ้ะ ทอดไข่
อ๋อ
อืม
อันนี้นะทอดไข่
จ้า
จ้ะกับต้มไข่
ดมไข่พร้อมในหม้อ
จ้ะ
เนี่ย โอ้เดือดละอุเลยเดือดละอุขนาดตอนนี้
กับข้าวเที่ยงเพิ่นเด้อค่ะเด้อ อันนี้น้ำยาบ่ค่ะน้ำยาขนมจีนบ่
จ้ะมีหยังผู้ใดเฮ็ดหยังไว้บุญ
พี่พี่ล้อมหรือเปล่า
อะไรอ่ะ
พี่ล้อมทำอะไรไว้
ก็ทานถั่วไว้ให้อ๋อกับข้าวเหรอ
<laughs> ใช่ใช่
มันไม่มีกับข้าวที่ร้านก็ไม่มีกระหล่ำปีก็เหี่ยวแล้วที่เอามาเนี่ย
เป็นกะหล่ำปีนะคะ
ไม่อันนี้อะไรลูกชิ้นคืออะไรเนี่ย
อ๋อ อันนี้
อ๋อหมูไม่มีพี่ก็เลยซื้อลูกชิ้นมาซื้อพริกแกงเข้ามา
อันนี้เหมือนน้ำยาขนมจีนพี่ดอก
พริกแกงเผ็ด
พี่แกงเผ็ดอ๋อ
อ๋อ
กะเพราอะไรเขาก็ไม่มีโหระพาก็ไม่มีตอนแรกจะใส่กะทิใส่โหระพาไม่มี
อ๋อ
ก็เลยไปลักกะเพราหน้าบ้านเรามา
กับข้าวตอนกลางวันนะคะ
อืม
เพิ่นได้ไอ้เพิ่นเฮ็ดแหวกแนวตัวเพราะว่า
ถ้า
อ่า
ไอ้กับข้าวอาหารข้าวเหนียวเพิ่นเฮ็ดอาหารไทย
อันอันนี้อันนี้อันนี้ใช่ป้าออนไหมคะ
อ้าวก็ไม่รู้จะทำอะไรกินนะ
อ๋อสวัสดีค่ะป้าออน
ไม่มีนะ
ป้าออน
<laughs> ยังไม่รู้จักเพิ่งเห็นตัวจริง
ป้าออนจะมาช่วยลุงช่วย
แม่นบ่
เออ
ป้าถอนกล้าแหละป้าออนก็เลยได้กล่องข้าวมาด้วยนั่นไงรถป้าออน
โอ
โอ
จ้าร
้
้
ถป้าออน
ชอบเลย
มาเรื่อยๆตามลายทาง
ชอบรถ ตามอะไรนะ
ก็ในงานพี่ซื้อข้าวเจ้ามา
คักแต่ซาเล้ง
เออ
ค่ะ
ถุงอ่ามีถุงหนึ่งสำหรับพี่
ต่อซาเล้ง
ครับ
ล้อมอ่ะ
เออเพราะว่าคิดแล้วว่าเขาต้องกินข้าวเหนียวกันไง
มันมีอันโตนั่งพร้อมไง
อืม ตำแจ่วปลาแดก
เห็นปะ
แม่น
ก็พอแล้วกับข้าวเหนียวนะไม่ต้องเฮ็ดหยังหลาย
นี่ค่ะ
พิงหลัง
มีน้ำพริกหอม
เพิ่งต่อได้สามวัน
ตำแจ่วปลาแดกแล้วก็มี
อ๋อ
ก็เลยเพิ่งลองลองเอากล่องข้าวมาขายลองดูเมื่อวาน
ผักจิ้มเท่านั้นแหละจบเลยไม่ต้องทำอย่างอื่น
อืม
นี้ก็ไปขายอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านใกล้ๆก็ได้ขายสี่กล่อง
ครับ
โอ
อืม้ โอ้ยลายนั้นคือสวยแต่มีอันเดียว
สี่กล่องน้องมน
จ้า
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวก็ได้ขาย
นี่ลายนะ
แดง
ปู่
ลอยกล้อง
แดงค่ะ
บอกว่า
มาเนี่ย
เห็นบ่
โอ้ก็ขายดีป่านนี้ตัว
แดงแดงค่ะปะ
จ้า
ปู่ว่า
เห็น
จ้า
แดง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 ค่ะปะ
บ่เนี่ยแม่
เดี๋ยวก็ลอยกล้องดอกมัน
มันเลี้ยวไปมันสิเห็นอยู่อันเดียวลายเดียวนะ
ค่ะ
ก็แดงแดงค่ะนะ
เอาไปเบิ่งเด้อผู้ใดสนใจก็ซอยอุดหนุนป้าออนในเด้อค่ะเด้อ สิได้มีรายได้เสริมจักเล็กจักน้อยบ่ขายแพงดอก
เออนั่นแหละนี่แดงแดงอ่ะ
แพงจ้าขายอยู่บ่แพงขายอยู่
ค่ะ บ่แพงขายอยู่ <laughs> เลือกเอาเลือกเอาจากได้หน่วยใดเดี๋ยวสิอัน
เช่นก่อนนะบอล
สิให้พิเศษพิเศษ <laughs> สิให้พิเศษพิเศษ
เนี่ย
ขี่แม่นบ่
โอเคเดี๋ยวอย่าฟ้าเครียดนะแหกมันก็แม่นเนาะเออ
จ้าจ้าจ้า
บ่แม่นสุกแล้วบ่จ้าไข่
เอาออกมา
อ่ะ
นี่พี่ผมตำไว้ให้อยู่นี่เด้
เอาไปเส จ้าเอาไปเอาไปแช่น้ำเย็น
เออ นี่นี่นี่พริก นี่พริกอยู่นี่พริกอยู่นี่
ไอ้สีขาวๆนี่คือหยังนี่จ้า
ข้าวมันช่วงเที่ยง บ่รู้
ข้าวเบื่อบ่คือหยัง
ตำข้าวเบื่อหรือเปล่ามันตำข้าวเบื่อครับ
อันนี้คือ โอ้สากับคน บ่เข้ากันเลย อ่ะ เดี๋ยวจะปวดแขนนะ จำช่วย อ่ะ บ่ธรรมดาเนี่ย
เนี่ยสลบถึงแล้วนี่
เนี่ย ใจต้องหนักแน่น <laughs> ต่อป
หันแม่บ้านจับสากขนาดนี้ผัวอย่าปากดีเด้อ ปากดีสลบเลยเนี่ย
ดีนะอัน ดีนะเป็นหน้าน้ำเนาะช่วงนี้เนาะ
จ้า
ถ้าเป็นหน้าโคกคือตรงหน้าอันตอนโอ้ยข้าวแดงแห้งๆย่านบ่ได้กินอยู่ปีนี้
อืม
หน้าโคกเพิ่นไอ้เฮ็ดหน้าวานเอา
ฝนมันถิ่มเนาะ
อืม
เด้อบ่าวอ่อน
อัน ปีนี้บ่หน้าหน้าหม้องใดก็อย่าถ้าว่าเป็นอันนั้นแดงแห้งๆนี่แม่น้องมนต์เด้อ
เอ๊ะผ่านมา
อันนี้สิ
อันนี้คนละรสชาติมา
อันนี้สิเข้มนัว
อ่า
หอมกว่า
อ่า
อันนี้นัวแต่ว่าบ่หอม
อันนี้
อ่า เอาเข้มนัวสั่น
เพราะสะเพราะฉะนั้นใส่ทั้งสองอัน
อ่า นี่อย่างนี้
ลงลงคลิปก่อนเด้อจัก
อ๋อเขาไม่เหรียญ
คลิปก่อนมีสัญญาณอยู่บ่บุเนี่ย
อ้าวไปอีกแล้ว
นี่หยัง
ถุงทองกลับมาลูก กลับมาเดี๋ยวนี้อุ้มเลยพี่เฟื่องไม่กัดหรอก อุ้มเลยอุ้มเลยไม่กัด
อ่ะ ไว้เพิ่นไว้ถึงรถอ่ะสา
มา
อืม
ไม่กัดไม่กัดอุ้มเลย
อ๋อ อืม อันนั้นอันนั้นไม่กัดใช่ไหม
โมโห
เสร็จไปแล้ว
มันติดเปลือก
มา อืมตำบักถั่วเอาไปใส่ไปใส่เสิร์ฟใส่วาง วางใส่นี่เหรอ
อันนี้นะจ้ะ
เอาทางไหน
อันนี้ละมองได้กว้างมองได้ห้องตรงนี้ละ
มองไหนมา location อันไหนสิจัดให้เนี่ย แผนกจัดด้วยเนี่ย
ยอด
โอ้โห อืม เห็นแล้วน้ำลายไหล
ต้องถามนะต้องถามนางใส่พี่น้อง
เสิร์ฟก่อนนะคะตรงนี้นะคะ
จ้าน้ำตาลอ้อยจ้ะ
ว่าอยู่อหย่าง แบบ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 อ๋อ
น้ำตาลอ้อยมันจะมีรสชาติหอมนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นผงนัวนะคะ
อืม คนงามเห็นหยังก็เป็นเบิดเนาะ ดำนาก็เป็นลูกกาก็เป็นตำบักหุ่งก็แซ่บ
มันถึงว่าละ
สำพ่อแล้วเนาะ สำพ่อแล้วเนาะ สำพ่อแล้วเนาะ
ก็อหย่างอ่ะ
<laughs> สำพ่อผู้ลงคนจะไปแซวบ่ได้เนาะ <laughs>
อืม บ่ได้หามไผได้หล่ะ
มันมีเคล็ดลับอยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้ย ถึงบ่ห้ามแล้วก็ไปบ่ได้เบิ่งแล้ว
อืมแม่นบ่
ไปบ่วิดบ่พ้อย
อี
ใส่บะเขือนำบ่
เอาบักนาวมาให้น้ำแหน่บักนาวไหม
นี่ตัวนี้แม่ บ่คักบ่เอานี่ไหมนะ
เอาไม่ไหม้สดๆเลย
นี่อันเดียวได้ไหม
อยู่ใส่
นี่กำลังเออนี่ก็ก็
ตู้เย็น
นี่น่ะตู้เย็น
โอ้ยมีหน่วยเดียวพันอันนี้ซ้ำ
ใส่ตู้เย็น
ตั้งหลายในหันนี่ นั่นละ ลูกสองลูกจัดมาเลย
อ่ะ เอาหน่วยเงาะมือเนี่ยนะเอา
นั่น <laughs>
เคขอบคุณค่ะ
ยังเหนื่อยมอหมองมอมืออีกโอ้ บักนาวเนี่ย
แม่แฮนนี่กลับไปยังยืมเสื้อไปซักให้เขา
อืม อือหือ เออ เขาไม่จับพยายอยู่ใต้เตียง
เดี๋ยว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 ให้แม่ตำส้มตำเสร็จก่อนเดี๋ยวเจอดีเนี่ย
อืม
มันเล่นดินแล้วมันเลอะพี่เฟื่อง
อืม
หนูเพิ่งจะอาบน้ำมาน่ะ เพิ่งจะอาบน้ำมาน่ะ
อืม
หอมมะนาวน้ำเยอะ
เนาะน้ำไหลเลย
แตกพากๆเลยน้ำ
อืม
น้ำแตกเลย
น้ำแตกเลย
น้ำไหลรอด
น้ำมะนาวค่ะ มึงก็ยังปุดาโอ้ยเป็นจะแซ่บให้
น้ำแตกพากเลย
เมื่อวานสามโมงไม่มา
หืม
ลุงเปิด แล้วเปิดอีกเปิดแล้วเปิดอีกตำส้ม
เปิดอีหยัง
ตำส้ม
น้ำส้มไม่เคยกินใช่ไหม
เออ
ใครตำ
ก็ถามนะ พี่ลอมซื้อมาก็ไม่อร่อย
อืมเหมือนเพื่อนน้ำร้านเขาแซ่บเด้ ไม่ <coughs> เหมือนเราตำเอง
อื้อหือ
อือหือ คลิปนี้นะคะน้ำน้ำไหลไม่ไหล ลองดูนะ
เมื่อวานตอนเช้าเขาโทรเขาถามหา
ฮะ
ไอ้ชัยว่าถามป้าที่บ้านเห็นเห็นไอ้ชัยไหมวันนี้บอกไม่เห็น
ไปทำบัตรประชาชนบัตรแอชชัยหมดอายุ แล้วน้ำมันเครื่องรถมันข้นมัน ไอ้นั่นแล้วมันเลยเวลาแล้ว
มันเหนียวมันเหนียวมันเหนียว
มันเลย ระยะ
มันต้องเปลี่ยนใช่ไหม
มันแล้วใช่
ตามตามตามอือ เอาแอลเป็นคนไทยกับน้ำลายเฮียอะไรเลยเนี่ย มาน่ากินมากเลยค่ะเยอะๆก่อนเที่ยงสิบายแล้ว
หอมเปลือกมะนาว
อืม
ลุงบ่ได้ลุงบ่ได้เอาว่าขายแพงเนาะ ขายขายถูกหน่วยบ่ขายแพง ลุงปลูกเนี่ย
ปลาร้าทำไม
นี่ชิม
มันเค็ม
ลดลงมาก็ ร้อยสี่สิบ
อืม แล้ว
เขาสิบ่ได้เตียงยับมาประกอบกันบ่
มาเงินมา โอ้แซ่บ อืม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ก่อนนะคะไปกินก่อนนะคะ เอฟ ซี นะคะขอบพระคุณค่ะ